สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ซินแสอนันต์ครับ พยากรณ์ดวงชะตาของชาว 12 ราศี ระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม จะเป็นการพยากรณ์ตามโครงสร้างของดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้า ถ้าท่านใดสนใจจะติดตามต่อเนื่องก็แนะนำให้ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้ง ส่วนท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาส่วนตัวแบบ10ลัคนา ก็ทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวจะนัดหมาย โทรคุยกัน ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แต่ละราศีจะมีผลอย่างไร เชิญติดตามกันต่อไปได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ก่อนมรสุมใหญ่จะมาท้องฟ้ามักจะสงบ ดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ดวงชะตาปีนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยดวงดาวจะส่งผลกับดวงชะตาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในมุมมองทัศนะของซินแสเนี่ย ชาวราศีเมถุนตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปเนี่ยปัญหาเก่าๆจะกลับมาอีกแล้ว นะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นปัญหาของปีที่แล้ว นะครับปัญหาของปีที่แล้วจะกลับมาช่วงหลังกลางเดือนพฤษภานี้เป็นต้นไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วน เรื่องความรักนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหากันเยอะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย บางคนก็เลิกลากันไปแล้วนะครับใครที่เลิกลาไปแล้วเนี่ย ปีนี้หลายคนคิดจะมีคู่มีแฟนใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับจะตัดสินใจอะไรกับใครก็ให้ใจเย็นๆค่อยๆดูกันไป ดูกันให้นานๆให้มั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจนะครับเพราะบอกได้เลยว่าดวงชะตายังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมถุนที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความรักให้ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองหุ้นส่วน เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนเนี่ย เดี๋ยวปัญหาเก่าๆจะกลับมานะครับแล้วก็ภายในปีนี้หลายคนอาจจะมีปัญหาเลิกรากับหุ้นส่วนกัน นะครับหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องถึงขั้นมีคดีความฟ้องร้องกันไปนะครับจะมีอยู่ในหลายๆคนชาวเมถุนก็ติดตามไปเรื่อยๆซินแสจะพยากรณ์บอกว่าอยู่ในช่วงเดือนไหนเดือนไหนนะครับ สำหรับรอบของการพยากรณ์ในครั้งนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็ <coughs> เอาเป็นเรื่องการงานก่อนละกันนะครับชาวลัคนาราศีเมถุน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโชคเกี่ยวกับทางด้านการงานนะครับหลายคนเนี่ยซินแสก็บอกไปว่าเนี่ยช่วงจากนี้ไปในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยหลายคนจะได้โชคจากการงาน นะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่ามีตำแหน่งอยู่ในส่วนของบริหาร มีโอกาสที่จะได้โชคได้ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามานะครับเรื่องการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ย จะมีเข้ามาแต่ถามว่า เข้ามาแล้วดีไหม มันก็ดีครับแต่ว่าอาจจะต้องเจอปัญหาอะไรในช่วงแรกๆสักหน่อยหนึ่ง หลังจากที่แก้ปัญหาได้ผ่านพ้นปัญหาไปได้เนี่ย การงานที่ได้โชคตรงนี้มาก็ถือว่า ดีอยู่ นะครับ แล้วก็ ใคร มีโอกาสไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้ พระแม่อุมา ขอโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้นะครับสะดวกว่างช่วงไหนรีบไปเลยนะครับเพราะว่าในรอบการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยหลายคนจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะครับ แล้วก็การงานช่วงนี้ถ้าใครทำอยู่นี่ก็ถือว่าจะมีโชคดีนะครับจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ นะครับ จะมีโชคทางด้านการงานเข้ามาหรือว่าความสำเร็จอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับแต่อาจจะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรบางอย่างช่วงเนี้ย ใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะดีจะได้โชคทางการงานติดตามให้ดีครับตามงานให้ดีแล้วก็ทำงานให้ดีเดี๋ยวความสำเร็จตามมาแน่เร็วๆนี้ไม่ช้าสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องต่างชาตินะครับ ส่วนใครทำทางด้านธุรกิจก็ถือว่าก็มีเกณฑ์ดีนะครับการเจรจาธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าดี แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะงานอาจจะมีปัญหาบางอย่างให้แก้ไขผ่านปัญหาตรงนั้นได้แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ มาถึงเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้เนี่ย ช่วงเดือนนี้การเงินถือว่าจะดีขึ้น กว่าช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานระยะสั้น งานอิสระงานฟรีแลนซ์ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ การงานที่เข้ามาส่งผลให้รายได้การเงินที่จะค่อนข้างจะดีขึ้นกว่าช่วงผ่านมานะครับผู้ที่มีอาชีพอย่างที่บอกงานอิสระฟรีแลนซ์งานระยะสั้น จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นโชคทางด้านการเงินเรียกว่า เข้ามาในช่วงนี้เลยการงานประเภทนี้จะดีมากนะครับส่วนงานประเภทอื่นเนี่ยการเงินก็จะถือว่ายังไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับดีมากเท่าไหร่ต้องรออีกระยะหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับขาดมือถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยการเงินยังไปได้เรื่อยๆอาจจะต้องมีหมุนเงินใช้เงินบ้าง แต่ก็น่าจะมีเข้ามาให้แบบให้หมุนให้ใช้ได้อยู่พอสมควร นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ส่วนเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเรื่องความรัก ก็อย่างที่เกริ่นไปไว้เนี่ยก่อนมรสุมใหญ่จะมาท้องฟ้ามักจะสงบ นะครับเรื่องความรักช่วงนี้ จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้วเนี่ย แล้วมันสงบมันซาไปเนี่ย ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาต่างๆ เหมือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ยกลับเกิดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักให้ดีนะครับ รวมถึง ในช่วงนี้ อาจบางคนก็อาจจะมีการรู้สึกหึงหวง เกี่ยวกับเรื่องรักกับคนรักนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องบางทีก็อาจจะรู้สึกหึงหวงกันนะครับช่วงนี้จะเป็นสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนแต่ในรอบการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยความรักก็ยังไม่เสียหายอะไรมากมายนักนะครับส่วนรักใหม่หรือว่าคนโสดช่วงนี้ไม่มีเรื่องความรักเข้ามาครับแล้วก็ถ้าเข้ามามีใครเข้ามาเนี่ยก็ให้ใจเย็นๆดูนะครับคิดว่ายังไม่ใช่ความรักแท้หรือว่าความรักที่จะคบกันไปได้นานในช่วงนี้สำหรับคนโสด จบไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ แล้วไว้โอกาสหน้าจะมาพบกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน สวัสดีครับ